ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม UNDERSCORE วันนี้ผมในเกม Tekken 7 นะครับผมเราจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม หลังจากที่เฮชิเมชิมะนั้นสามารถสู้กับอาคุมะได้อย่างสูสีนะฮะ part ต่อไปจะเป็น chapter ที่ 9 ก็ไปดูกันเลย
The minute I got back from Kyoto,
นาทีที่ผม กำลังกลับจากเกียวโต นั้น
I learned that the war had escalated further.
ผมได้ยินว่าสงครามนั้นไปไกลมากแล้ว
The world's media was buzzing with news about the Zaibatsu, including the attack on Lee's Violet Systems.
ทั้งโลกประโคม ข่าวไปเฉพาะเรื่องของไซบัสึ รวมถึงการโจมตีบริษัทของลีไวโอเลตซิสเต็ม เมื่อยเหมือนกันนะ
It was then that I received an email
ผมก็ได้รับอีเมล
from Lee himself,
จากตัวลีเอง
saying he wanted to introduce me to someone who was well versed in the Mishima Zaibatsu's affairs.
เขียนเอาไว้ ว่าอยากให้ผม นั้นได้พบเจอคนคนหนึ่ง ที่ คลุกคลีกับบริษัทมิชิ มะไซบัสึ
At last, my investigation was back on track.
จนที่สุดแล้วผมก็ได้ สืบ
The email concluded with a name I'd yet to come across:
และกลับมาหาเรื่อง นี้ มีอีเมลที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
Lars Alexandersson.
ลาอเล็กซานเดอร์สัน
こんな場所に
นายแน่ใจเหรอว่าจะเจอลาที่นี่น่ะ
ラースという人がいるのですか？
私は
เชื่อฉันสิ
三島財閥から離脱した反乱軍を密かに支援していてね。
ฉันใช้ที่นี่อำนวยการในการปกป้องมิชิมะไซบัสึเลยนะเนี่ย
各地にこのような施設を提供しているのさ。
เชื่อหน่อยก็ดีนะแม่สาวน้อย อันนี้เติมเองนะ
止まれ。
หยุดอยู่นิ่ง
やれやれ、
ทำกับเพื่อนแบบนี้มันดีหรอล่ะ
スポンサーに銃を向けるとは。
นายควรรู้ถึงความกันเป็นกันเองหน่อยสิเพื่อนโอ้ยพูดติดขัดขออภัยด้วยนะครับ
相変わらず物騒だな、君は。
ลีเองเหรอ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่ก็แค่ระวังตัว
警戒はするに越したことはないがね。
safety first ก่อนเอง
アリサ、まさか
อลิซาเธอปลอดภัยแล้วเนี่ย
治ったのか。
โอ้โห กอดกันแบบน่ารัก
ラース、
ลา ฉันรอที่จะเจอนายมานานแล้วล่ะ
やっと会えました。
感動の再会、まさにexcellent。
Excellent เป็นการเจอกันที่สวยงามเหลือเกิน ผมว่าแม่งถูกล้อมแล้วล่ะ ไอสัตว์มึงจะอ้อมคนไม่กี่คนไม่ได้
確保したジンの状況は。
บอกทีว่าเรื่องจริงที่ผ่านมานี่มันเป็นยังไงบ้าง
もう丸2日目覚めていない。
เขาสู้กับอัลซาเซลอาการปางตายแหละเขาได้รับอาการบาดเจ็บต้องรักษาที่ห้องบำบัดมา
アザゼルが負った手のダメージは計り知れないようだ。
2-3 วันแล้วล่ะ อุ้ยซิกแพคกล้ามโตโคตรหล่อ
なる。
แบบนี้นี่เอง
ところで、
แล้วอะไรคือเป้าหมายในการจับเขามาล่ะ
君はジンを奪ってどうするつもりなのかな。国連の諜報組織を敵に回してまで
เห็นชัดเลยว่ามันดีกว่าการไปเป็นมิตรกับพวกข่าวกรองในสหประชาชาติซะอีกนะ
ジンを必要とする理由があるのだろう。
それは。
ก็แบบนั้นแหละ
多数の生体反応を確認。
แต่พบศัตรูจำนวนมาก
鉄拳衆です。
เป็นหน่วยเทคเคนปรากฏตัว นั่นเอาเรื่องแล้วมึง ไอสัตว์ตุ้มตามตุ้มตามไอเหี้ยเกิน
嗅ぎつかれたか。
มันรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่
私も行きます。
โอ้ก็ แม่นางอลิซาเนี่ยก็จะไปกับลาด้วย ลีก็แยกไปนะฮะ
これを使え。
ใช้นี่ซะ
了解。対処します。
ปล่อยไว้หน้าที่ฉันเอง โอ อ๋อก็ประมาณว่าลีนั้นแยกตัวออกไปจาก ทั้งลาแล้วก็อลิซานะฮะ ไม่รู้ว่าแยกทางไปทำไมนะเพราะว่าเห็นว่าสองคนนี้นั้นไปด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าแยกทางเพราะอะไรนะ เอาตายห่าตายโหงและมึง
アリサ、
อลิซาเราจะถ่วงเวลาให้เธอพาจินนี้ไป
ここは俺たちがまとめてます。生きよう。
ก็แสดงว่าต่างคนก็ต่างแยกกันหมดละ วิแม่สาวนีน่ามาว่ะท่านผู้ชมเอาเจอแม่ใหญ่นีน่าตัวนี้ โอ้ยกาดไม่ได้ด้วยว่ะ โอ้ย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  เล่นแม่ใหญ่นี่ไม่เป็น อิลิซาอีกแล้วเหรอเกลียดว่ะ ผมเกลียดมากเลยว่ะตัวนี้ โคตรเกลียดเลยไม่ชอบใจเท่าไหร่ เอาพ่นพิษด้วย เกินว่ะ เกินว่ะท่าน เกินไป มันง่ายกว่าตาที่แล้วนะที่ผมเล่นมาน่ะ ตาที่เจออาคุมะผมว่ามันยากกว่าเยอะเลย ถึงผมจะเล่นไออลิซาไม่เป็นก็เถอะ ไม่ชอบอะ ตัวผู้หญิงก็ไม่ใช่แนวทางเลยโอ้ยพ่อมึงแต่ละตัว เกือบตาย แลกกันไหมล่ะเจ้ นี่น่าแลกกันไหมล่ะ มาสิ ผมตาย เกือบเสี้ยวนาที อุ้ยมันสวนผมอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นบังคับมั้งมันผมน่าจะไม่ได้แพ้จริงๆหรอก โอ้หักคอ โอ้ยหลาคำเพง ไอสัตว์ปาระเบิดใส่กูงี้ไม่ได้ โอ้โหดุร้ายจังวะ หาตำแหน่งเป้าหมายด่วนเลย พากเสียงหล่อทำไมกูจะพากเสียงหล่อทำไมไอสัตว์ โอ้ ดูพ่อหนุ่มกล้ามโตกำลังนอนไอสัตว์มึงฉีดสเตียรอยด์มาปะเนี่ยโอ้ไม่ได้ฉีดหรอกเดี๋ยวนี้เขาบอยคอตหมดละ ไอ้นี่มันเก่งโดยธรรมชาติตระกูลปีศาจ
先ほどのお返しです。
ตาฉันเอาคืนบ้าง ดูแม่ใหญ่เอลิซาผม เฮ้ยแรกเฮ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบ เราได้เปรียบตอนนี้เราได้เปรียบเราเก่งกว่า ตาย ไม่ใหญ่ดีน่าตาย ตายไม่ใช่สัตว์ ตายอุ้ยแรงแรงแรง ตายอีเจ้ ตายแน่มึงอีแก เฮ้ยมันทำเกินว่ะเฮ้ย เอ้ยตายซะ เต้นบัลเล่หรือเราอ่ะโอ้โหตัวเราเหรอเต้นบัลเล่ เฮ้ยจะโดนพลิกไหมเนี่ย ไม่โดนพลิกหรอกนะ พ่อมึงไอ้เหี้ย ตายไปซะไอสัตว์ตายไปซะไอสัตว์ไอ้เหี้ย
You've got a date with death.
<laughs> เฮ้ยมันมีต่างคนต่างมีท่าวะ ผมให้มันใช้ท่าก่อนก็ได้ มันกัดกับโอ้ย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  มันเล่นเลดไดรฟ์ว่ะ มันไม่ได้เอาเลดอาร์ตมาแบบผม เฮ้ยอันนี้มันเก่งนะ มันเริ่มเก่งขึ้นแล้วมันเริ่มเก่งขึ้นแล้ว โอ้ยเลื่อยปาดไม่เข้าวะ เออปาดไม่เข้าแล้วไง กูก็ปั่นอย่างนี้เอ้ยพลาดพลาด เอาไง เจอ กู <laughs> ไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้ยโทษอีหล่าเอ้ย ผมโทษขอโทษครับท่านผู้ชม ไปเสียสัตว์ ให้เกมนี้มันโคตรมันอ่ะจริงๆ ล่ะมันเอาจริงไปแล้ว อุ้ยอุ้ยดูเดือดโอ้ย
Not so fast.
ช้าไปนะหล่อน ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอพูดในฉากก็พอละไม่ใช่ดิพูดในไฟก็พอให้พูดในฉากอีกเมื่อยมากครับ ผู้นำอัลฟาฉันคือบราโวลี อ๋อไอสัตว์มึงแม่งล้ำหายไปแค่นี้เอง
ジンは確かに受け取ったよ。
เอาจินไปแล้วนะหล่อนเอ้ย
これよりプラン E を実行する。
ทุกคนเริ่มแผน E กันได้
総員退避。
ทุกคนในนั้นหนีออกจากจุดระเบิดด้วยด่วน ผมชอบนะผมคิดว่าแคสเกมก็สนุก ไอสัตว์ผมคิดว่าผมไม่น่าหายไปนานๆเลย
それでは諸君、
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีถึงเวลาราตรีสวัสดิ์แล้วนะประเทศไทย
いい夢を。
まさか最初から
ทั้งหมดนั้นเป็นแผนของนายงั้นเหรอ
敵をわざとあそこへおびき寄せて爆破する作戦だったのか。
แฝงตัวเป็นพวกศัตรูและระเบิดพวกมันนี่นะ
無事にジンも運び出せたら
เราได้ตัวจินทุกอย่างก็ไปได้สวยเลยล่ะเพื่อน
異論もないはずだが。ま、
อย่าห่วงไปเลย
修繕費は三島財閥に利子につけて払ってもらう。
มิชิมะไซบะสือต้องชดใช้กับสิ่งเหล่านี้
心配無用。
น่าสนไหมล่ะเพื่อน
ジン、
อยู่ที่ไหนล่ะจิน
お前には
ฉันต้องการนายเพื่อบางสิ่งบางอย่าง
まだやってもらわなければならないことがある。こんなところで
เหมือนว่าพวกเรา
終わらせるわけにはいかない。
จะช้าเกินไปแล้วล่ะสิ โอ้โหไอ้เหี้ยตัดจบแบบเท่ๆ
What do they hope to achieve by sheltering Jin?
เป้าหมายที่พวกนั้นเอาจิน ไปคืออะไรกันแน่นะ
This could be interesting to watch.
ช่างน่าสนใจจริงๆเลย
Lars Alexandersson was younger than I expected.
ลาเล็กซานเดอร์สัน เด็กกว่าที่ผมคาดคิดเอาไว้เยอะเลย
When Lee described him to me of how he escaped and divided the Tekken Force and formed a rebel army.
เมื่อลีผมมาพบ เขาบอกถึงการหลบหนีเหล่านั้น เขาแยกตัวเองออกจากหน่วยเทค เคนและเข้าร่วมกับกบฏ
I imagined someone completely different.
ฉัน จินตนาการ ถึงบางคนได้อย่างสิ้น เชิง
His eyes told a story of sadness
ในตาของเขานั้น บอกเรื่องราวน่าเศร้าจากก้นบึ้งของจิตใจ
The sterile air of Violet Systems,
ใน ห้องนั้นปลอดเชื้อ ในห้อง ปลอดเชื้อ Virus System
where he and Lee were holed up together.
ที่ลีและเขาอยู่ด้วยกัน
Lars explained to me that he was Heihachi's illegitimate child.
ลาอธิบายให้ฟัง เรื่องลูกนอกสมรสของเฮฮาชิ
Heihachi had fathered him and cast aside all doubt
เฮฮา ชิเคยเป็นพ่อของเขา และโยนความ สงสัยมาให้ผม
that he had the devil gene in his blood.
ว่าเขานั้นมียีนปีศาจในเลือดหรือเปล่า
Lars existed solely
ลาน่าจะเป็นคำตอบของสิ่งนี้แล้ว
I could barely contain my excitement
ผมไม่ได้ตื่นเต้นแค่การได้พบ
not only meeting a blood relative, but also at learning its revelation.
พี่ น้องร่วมสายเลือดเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงเรื่อง ที่เขาจะเปิดเผยด้วย
While Lars and Lee conversed,
ในขณะที่ลีกับลาได้ พูดคุยกัน
I overheard something
ผมก็ได้ยินเขาพูดอะไรบางอย่าง
shocked me.
ทำให้ผมช็อกเลยแหละ
Jin Kazama had been found.
จินคาซามะถูกพบตัวแล้ว
Jin Kazama,
จินเป็น ลูกของคาซึยะ
Kazuya's son and Heihachi's grandson.
และเป็นหลานของเฮชิมิชิ มะ
The hatred I had held deep inside scorched through my veins like a tidal wave.
ความเกลียดนี้ ทำให้ผมถลำ ลึกในใจมาก ขึ้น เหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้ามาในหัวใจ ของผม
Jin had put the wheels in motion that led to me losing everything.
จินนั้นพาความสูญเสียและพรากสิ่งที่เขารักไป
Then, as if finally putting his feelings into words,
ในที่สุด เขาก็ พูดออกมา ลาได้บ่น พึมพำอะไรบางอย่าง
Lars muttered, すべてをジンに
ถ้าเราจบสงครามนี้ เราต้องฝากทุกอย่างไว้ที่จิน เท่านั้น
There was no mistaking what he had said.
เขาไม่ได้พูดคำอื่นแน่ๆ ผมสัมผัสมันได้ ผมแบบใส่อารมณ์สุดอะผมแบบอินกับเกมมาก โอ้โห ซากศพพ่อใหญ่แจ็ค ซากศพสุดยอด ไอสัตว์ ที่มิชิมาโดโจใช่ไหม เท่าที่ผมจำได้นะ ห่างออกไปจากโรงฝึกมิชิมะ
やはりいくら考えても覚えが
แม้จะยากขนาดไหน ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามัน แล้วก็ flashback ไป ในตอนนี้ฉันจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคาซึมิ อ๋อ ก็คือ flashback ไปใน chapter ที่แล้ว หรือว่า part ที่แล้วที่เราได้เล่นกันไปนั่นเอง
豪気というあの男、
โอ้โห อาคุมะ รู้เรื่องคาซึมิได้ยังไงกัน
なぜかすみのことを。
โอ้โห
豪気と名乗った男の行方は
เราพบความเคลื่อนไหวของอาคุมะครับ
現在追跡中です。
奴はわしと和也を殺めると言っておった。
เขาบอกไว้ว่า จะมาฆ่าฉันและคาซึยะ
必ず和也のもとへ向かう。
นั่นหมายความว่ารายต่อไปก็ต้องเป็นคาซึยะอย่างแน่นอน
ところで、ジンはどうなった？
แล้วเรื่องของจินเป็นยังไงบ้าง เหมือนว่ากองกำลังของเราจะถูกโจมตี และพวกมันได้หนีไปครับ
全滅じゃと？
โดนกวาดล้างงั้นเหรอ
所詮その程度だったということか。
มันเก่งกว่าที่คิดอีกนั่นนี่อ่ะ
豪気なる者が現れ、
อาคุมะและเรื่องของคาซึยะนั้นกับจินที่หายตัวไป
和也のもとへ向かう。
โอ้มีหลายเรื่องนะอันนี้
ジンの線が断たれた。
จินก็หายคาซึยะก็มีเรื่องราว
これは面白い筋書きができそうじゃ。
เหมือนว่าฉันจะเป็น รองในหมากเกมนี้สินะ
今すぐ全世界に
ประกาศไปทั่วโลก
わしが死んだという情報を流せ。
ว่าให้ยุติการแข่งขันเดี๋ยวนี้
大会も中止じゃ。
ก็แสดงว่ามันน่าจะไม่มี Tekken Tournament หรือว่า Iron Fist ครั้งที่ 7 นั่นเองครับผมไออาคุมะไอชายหนุ่มคนนี้มาแล้ว
He's alive?
เขายังอยู่ดีใช่ไหม
That was the first thing I thought when I saw Jin Kazama.
นี่คือสิ่งแรกที่ผม คิดเมื่อได้เห็นจินตัวเป็นๆ
I took the opportunity to
ผมได้ใช้โอกาส นี้
quietly pocket his firearm.
พยายามที่จะใจเย็นลง
The man who had stolen everything from me lay before my eyes.
ชายผู้ พรากทุกอย่าง ไปจากผมได้นอนอยู่ตรงนี้แล้ว
An opportunity like this may never present itself.
เป็น โอกาสที่ผม จะไม่มีวันได้เจอมันอีก
俺も
ผมต้องการฆ่าจิน
ジンを殺してやりたい。
เหมือนกันนะ ก็คือน่าจะแค้นต่อจินมากแหละครับผมว่า แต่เขาคือคนที่สำคัญที่สุดในการยุติสงครามครั้งนี้ แต่จินเป็นตัวแปรนะ อย่า ฆ่าทิ้ง นะ
It was as if Lars could read my mind.
เหมือนลาจะอ่านใจผมได้ยังไงอย่างนั้น
He explained that when Jin woke up, he would try to use Jin's power to put a stop to all the fighting.
เขาอธิบาย เมื่อ จินตื่นมานั้น เขาจะใช้ พลังของจินหยุดทุกอย่าง หยุดการต่อสู้ทุกอย่างที่มี
All I could do was nod in agreement.
ก็ทำได้ แค่ยอมรับไปเท่านั้นแหละ
偵察部隊から報告。
พวกเราได้รับหน่วยข่าวกรองครับท่าน
ターゲットは G 社のミレニアムタワー
อย่างที่คิดไว้เลย เป้าหมายที่สำนักงาน G Corp อะครับ
三島財閥当初の同様、
ข่าวการตายของผู้นำมิชิมะไซบัสึนั้น
G 社の勝利は確実だと世界中 が沸き立っております。
ทำให้ดูเหมือนว่า G Corp เป็นฝ่ายชนะในโลกใบนี้ครับท่าน
ここまでは狙い通りだ。
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ข้าคิดไว้พอดีเลยพวกนายเตรียมความพร้อมหรือยัง
A の準備はできておるか。はい。
ครับท่าน
鍵となるのは豪気よ。
จะปราบอาคุมะคาซึยะ
和也とて奴さえすればデビル化せざるを得まい。
คงไม่มีทางเลือกนอกจากการใช้ปีศาจแน่นอน
映像を全世界に流す準備できて
เราพร้อมกระจายข่าวไปทั่วโลกเลยครับท่าน
和也がデビルであることを暴いた映像を流せば、
ทุกคนบนโลกจะเห็นความจริงคาซึยะ ไม่มีใครเชื่อ G Corp อีกแล้ว
G 社の信用も地に落ちる。
โอ้ ฉลาดนะเห็นแบบเนี้ย
その上で和也を葬れば、
และเมื่อคาซึยะตายและถูกเผาสาธารณชนจะคิดว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง
世論は三島財閥に一気に傾くじゃろう。ドクター・アベルが残した最強兵器が、
โดยใช้โคตรอาวุธของด็อกเตอร์อาเบล
わしの勝利を
จะนำชัยชนะ มาสู่
世界へ轟かせるのじゃ。
พวกเรานั่นเอง อ๋อนำมาสู่พวกเรานะชัยชนะ
和也よ、
อาคุมะและคาซึยะ
豪気もろとも消し去ってくれる。
อยู่ในมือฉันแล้ว โอ้ยลูกไก่ในกำมือของเฮฮาชิ ตัดมาทางฝั่งคาซึยะบ้างครับ เฮฮาชิมิชิมะนั้นตายลงแล้ว การตายของเขาคือจุดจบของสงครามหรือเปล่านะ Warning เตือนอะไรกันเอ่ย
来たか。
มันมาแล้วสินะ ที่มันมาคำว่ามันมาเนี่ยจะเป็นอาคุมะนะ เออใช่จริงๆด้วย โอ้ว้าว หน้าโคตรขรึมอะไอ้เหี้ย เสียเวลาเปล่า พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันหรอก ให้มันขึ้นมาเลย มีความเป็นห่วงเป็นใยลูกน้องนะฮะ คาซึยะลึกๆก็เป็นคนดีนะฮะ นิสัยรักลูกน้องนะ
死に場所を己で選んだか、
แกเลือกจะตายสินะ คาซึยะมิชิมะ
三島和。ふん。
ไม่ใช่หรอกนะ
貴様を葬る場所を選んだだけだ。
ฉันต่างหากล่ะที่จะเผาแกอยู่ตรงนี้และที่นี่
殺す前に一つ聞いて。
ก่อนฆ่าฉัน
貴様なぜ母のことを知っている？
แกบอกมาก่อนว่าแกรู้เรื่องของแม่ฉันได้ยังไง
八条家の名残か何かか？
นายเป็นใคร แล้วมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับฮากิโจบ้าง โอ้ถามลึกละถามละเอียดนะเนี่ยคนเรา
かつて和美殿には命
ฉันเป็นหนี้บุญคุณของคาซึมิ
を助けられた。
นายรู้แค่นั้นก็พอแล้ว
ただそれだけのこと。
ว้าว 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 ว้าว
その借りを
ถึงเวลาชำระหนี้แล้ว
今返す。では見せて。
มาดูซิว่าแกทำอะไรได้บ้าง
その力どれほどのものか。
จากพลังที่แกมี มาเลยพ่ออาคุมะ ไอ้เชี่ย part ที่แล้วผมก็เลยไม่เป็นไง part นี้ผมยังต้องเล่นอีกเหรอวะ ไม่คือว่ะผมเล่นไม่เป็น ไอ้เชี่ยมีเสียงฟ้าร้องก็ขออภัยด้วยนะมัน ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้วะ ไม่เกรงฟ้าเกรงฝน อ้อไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ ผมไม่เกรงฟ้าเกรงฝนหรอก ผมไม่หวั่นผมบอกเลย ไม่หวั่นนะ ไอ้เหี้ย ไม่หวั่นนะไม่หวั่นนะแบบนี้ โอ้เกิน ทีไปลูก ต่อยตีนกูด้วยเจ็บไอ้สัส ตัดเข้า cutscene อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้สารเลวได้เวลาของแกแล้วสินะ เตรียมตัวตายได้เลย นี่คือพลังที่แท้จริงของเจ้าสินะไอ้คาซึยะ สู้จนตัวตายแบบนี้ก็ใช้ได้เลยไอ้หนุ่มเอ้ย มา มึงเจอกูแน่มึง มึงเจอกูแน่ โอ้ย กูไม่กลัวหรอกปีศาจชั่ว นั่นไงสัตว์จับโขกอะ อ้ายมันบินมันบินมันบิน ผมว่ามันก็ยังเป็น combo คาซึยะเหมือนเดิมนะมันแค่แบบผมว่ามันแค่ remodel เฉยๆอะ กูก็กระโดดถีบแม่งกระโดดถีบ อาคุมะกูถีบ ต่อยเตะต่อยเตะ ท่านผู้ชมต่อยเตะต่อยเตะ ต่อยเตะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านต้องรับชมรับฟังไปด้วยกัน สับบ้าง ผมไม่ค่อยเป็นหรอกตอนนี้ไม่ค่อยเล่นเป็นงานหรอก โอ้ยชอบ แล้วมึงเจอช้างดาว พลังช้างดาว โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฉากกาแล็กซี่คืออะไรวะ
誠に霞を知っておる。
อาคุมะมันรู้เรื่องคาซึมิจริงๆแล้วเนี่ยผิดคาดแฮะ แล้วถ่ายทอดสดคาซึยะในร่างปีศาจไปทั่วโลกแล้วนะครับท่าน
とはいえ霞はもういない。
คาซึมิตายไปนานแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกน่า
すべてが終わったこと。
แล้วมันมาเพื่ออะไรกันแน่นะ
最終承認申請の起動。
เตรียมขั้นสุดท้ายได้ โอ้ยเตรียมแบบขั้นตอนในการพิมพ์คอมพิวเตอร์แบบโคตรย้ำยุคล้ำสมัยอ่ะผมแม่งชอบตรงเนี้ย ชอบตรงนี้แบบทหารแม่งโมเดลกินขาด ทุกอย่างจบลงแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอาวุธกาแล็กซี่เหรอ ไอสัตว์รวมพลังด้วย ไอสัตว์ลงตึกไอ้เหี้ย ลงตึกที่ลูกมึงอยู่ด้วยนะความหมาย
ついに全てが終わった。
สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงแล้ว
これで世界にわしの勝利が轟くのじゃ。
โลกนั้นได้อยู่ในชัยชนะของข้าแล้ว ก็ผมแถมไม่จุใจเลยนะครับ ตั้ง3 chapter เลยนะครับผม ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้หรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนบ้านผมก็เลยจะตกแล้วนะ ก็จบคลิปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ